หลานม่าเข้าฉายในมาเลเซีย 12 วันทำรายได้ทะลุ 10 ล้านริงกิต ขึ้นแท่นหนังไทยทำรายได้สูงสุดตลอดกาลในมาเลเซียไปแล้ว เป็นหนังไทยอีกเรื่องหนึ่งที่สามารถสร้างสถิติใหม่ๆในหลายประเทศในภูมิภาคอาเซียน และหลานม่ายังคงเดินหน้าสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมเป็นจำนวนมากต่อไป และน่าจะยังคงสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆในประเทศที่กำลังจะเข้าฉายอีกเช่นเดียวกัน สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับ ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับสารพัดสารพันยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับ คลิปนี้เรายังอยู่กับหลานม่า หนังไทยที่สามารถไปฉายในภูมิภาคอาเซียนหลายประเทศ หลานม่ายังคงเดินหน้าสร้างปรากฏการณ์ทำลายสถิติหนังไทยที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลในสิงคโปร์ไปแล้ว หลังจากเข้าฉายได้ 11 วัน ทำรายได้ไปมากถึง 1.77 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ ขึ้นแท่นเป็นหนังไทยที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลในสิงคโปร์ ในเวียดนามเองก็มีการทำลายสถิติ หลานม่าเข้าฉายวันแรกในวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมา มีจำนวนผู้ชมสูงสุดมากกว่าบุพเพสันนิวาส 2 แชมป์เก่าถึง 2 เท่า ในอินโดนีเซียหลานม่าเป็นหนังไทยที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาล โดยทำรายได้ไปกว่า 350 ล้านบาทแล้ว ในมาเลเซียเข้าฉาย 12 วัน หลานม่าเป็นหนังไทยที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาล โดยทำรายได้ผ่าน 10 ล้านริงกิตไปแล้วนะครับ หรือคิดเป็นเงินไทยก็เกือบๆ 80 ล้านบาท ทุบสถิติหนังไทยแชมป์เก่า Bad Genius ฉลาดเกมโกง ลงไปได้แล้ว และจากการทำลายสถิติของหนังเรื่องนี้ในมาเลเซีย ชาวอาเซียนจะมีมุมมองมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เกี่ยวกับการทำลายสถิติของหนังไทยเรื่องนี้ในมาเลเซีย ความคิดเห็นแรกบอกว่าขอบคุณชาวมาเลเซียที่สนับสนุนหนังไทย ความคิดเห็นถัดไปเป็นของชาวเขมรนะครับเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องราวที่สวยงามจริงๆ ก็มีไม่ค่อยบ่อยนะครับที่เราจะเห็นมุมมองของชาวเขมรในลักษณะแบบนี้ แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับชาวมาเลคนต่อไปบอกว่า ภาพยนตร์ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ น้ำตา และฉันดูมัน2 ครั้ง บางทีก็จะไปครั้งที่ 3 และ 4 เหมือนกันทำให้ฉันนึกถึงคุณยายที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เคยเลี้ยงฉันด้วยความรักมากมาย เหมือนเด็กดื้อ ฉันจะบอกว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่ดีที่สุดในปี 2024 และขอชื่นชมนักแสดงทุกคน ที่นำจิตวิญญาณเข้ามาในภาพยนตร์เรื่องนี้ ชาวมาเลคนต่อไปบอกว่า ฉันอยากดูเป็นครั้งที่2พรุ่งนี้ มุมมองต่อไปแสดงความเห็นว่า หนังเรื่องนี้คือวัฒนธรรมของเอเชีย คนฝรั่งยากที่จะเข้าใจหรือดูแล้วไม่อิน มีคอมเมนต์ตอบกลับมุมมองนี้ว่าน่าจะมีอิตาลีเข้าใจวัฒนธรรมนี้ ชาวเวียดนามคนต่อไปมาแสดงความคิดเห็นว่าเบื้องหลังของผู้คนดูเหมือนคนเวียดนามโดยเฉพาะเสื้อผ้าของหญิงชรา ชาวมาเลคนต่อไปพูดถึงหนังของประเทศตนเองว่าหนังมาเลเซียจะเข้าไปประเทศอื่นยาก มีการตอบกลับโดยคนไทยว่าฉันกำลังดูหนังมาเลเซียเกี่ยวกับหน่วยรบพิเศษ คอมเมนต์ตอบกลับของคนไทยเราก็น่าจะหมายถึงว่าเป็นผู้สร้างภาพยนตร์จากประเทศไหนก็ตามหากเป็นหนังดีมีคุณภาพยังไงก็ต้องมีคนดู คอมเมนต์ถัดไปบอกว่าที่เวียดนามก็อันดับหนึ่งแล้วแซงบุพเพสันนิวาส2ไปไกลมากแล้ว มุมมองต่อไปบอกว่าช่างเป็นหนังที่อบอุ่นหัวใจและเศร้าดูไปร้องไห้เป็นชั่วโมงรักเลย ความคิดเห็นต่อไปเข้ามาพูดถึงเนื้อเรื่องของหลานม่าไว้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เตือนเราเกี่ยวกับความรักและความห่วงใยใน3รุ่น ถ้าเราดูแลอย่างดีที่สุดและมีโมเมนต์ที่สวยงามกับเขาเราจะไม่รู้สึกผิดเมื่อเขาจากไปภาพยนตร์สำหรับทุกรุ่นในโลกนี้ คอมเมนต์ถัดไปเป็นของชาวเวียดนามเขาได้แสดงความคิดเห็นว่าเพิ่งเคยได้ดูหนังเรื่องนี้ที่ใกล้ชิดกับคนเวียดนามมาก คอมเมนต์ถัดไปได้เข้ามาเหน็บประเทศข้างบ้านของเราไว้ว่าหลานเขมรกำลังจะมาเราคือต้นฉบับเพราะมีบันทึกในกำแพงวัด มีการตอบกลับจากชาวเขมรว่าขอโทษนะทำไมเราต้องทำให้ทุกอย่างเป็นพิษด้วยและมีชาวไทยอีกคนมาตอบกลับชาวเขมรคนนี้ว่าเขมรบอกหนังไทยทำรายได้ขนาดนี้บอกเป็นพิษเพราะเขมรไม่มีความสามารถทำได้แบบนี้ประเทศว่าแย่แล้วคนในประเทศความคิดแย่กว่าไม่แปลกที่คนในอาเซียนคิดยังไงกับประเทศนี้แล้วชาวเขมรคนเดิมมาตอบกลับชาวไทยเราอีกครั้งหนึ่งว่าผู้ที่มีความสามารถในการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้จะไม่แบ่งปันความคิดแบบเดียวกับคุณมัวแต่เอาเปรียบความสำเร็จของคนอื่นมาเติมเต็มทัศนคติเชิงลบเชื้อเพลิงอีโก้ของตัวเองที่นี่ทำให้คนไทยดูแย่บนเวทีนานาชาติซึ่งตรงกันข้ามกับคนไทยที่ผลิตหนังเรื่องนี้ชาวเขมรคนนี้นี่ตอบคอมเมนต์ได้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ชาวมาเลคนต่อไปมาแสดงความคิดเห็นว่าใช่ฉันสนุกกับ Bad Genius ถ้าหนังเรื่องนี้ทำลายสถิติได้ฉันต้องไปดูเรื่องนี้ชาวเวียดนามคนต่อไปเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าใบหน้าของนักแสดงคล้ายคนเวียดนามอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าครั้งแรกฉันคิดว่าเป็นหนังของเวียดนามแต่ยังไงก็ตามเป็นหนังไทยดีๆอีกเรื่องหนึ่งชาวเวียดนามอีกคนบอกว่าหนังที่ดีและมีสาระมาก มุมมองต่อไปแสดงความคิดเห็นว่าภาพยนตร์ที่ดีที่สุดในปี 2024 จากประเทศไทยนำเสนอเวลาสำหรับความสัมพันธ์ในครอบครัวสำคัญกว่าเงินสำหรับคนรุ่นใหม่ขอบคุณทุกคนชาวเวียดนามคนต่อไปเข้ามาชื่นชมหนังเรื่องนี้ไว้ว่า เพิ่งดูเมื่อวานฉันเป็นคนเวียดนามที่อาศัยอยู่ในมาเลเซียขอบคุณประเทศไทยสำหรับภาพยนตร์ที่ทำให้ฉันร้องไห้ได้บางครั้ง ชาวมาเลคนต่อไปแสดงความคิดเห็นว่าหนังเรื่องนี้เปิดหัวใจเราหนังที่สวยงามมากร้องไห้หนักมากระหว่างดูคอมเมนต์ถัดไปมาแสดงความขอบคุณชาวมาเลเซียว่าขอบคุณชาวมาเลเซียทุกคนนะชาวมาเลตอบกลับว่าฉันชอบหนังไทยสยองขวัญและหนังแอคชั่นของไทยชาวมาเลอีกคนมาตอบกลับเพิ่มเติมว่าชาวมาเลเซียเคารพเสมอประเทศไทยแม้ว่าเราจะไม่เข้าใจสิ่งที่คุณพูดต่อไปเป็นคอมเมนต์ปิดท้ายของคลิปนี้นะครับเป็นของคนไทยเราเขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าฉันขอถามชาวอาเซียนว่าชาวกัมพูชาจะก๊อปหนังเรื่องนี้ไหมครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงความคิดเห็นของชาวอาเซียนบางส่วนที่มีต่อข่าวหลานม่าหนังไทยขึ้นแท่นทำรายได้สูงสุดตลอดกาลในมาเลเซียตอนนี้ทั้งชาวเวียดนามชาวมาเลชาวไทยและรวมถึงชาวเขมรบางคนส่วนใหญ่ให้การยกย่องชื่นชมหลานม่าเป็นหนังที่ดีดูแล้วอบอุ่นหัวใจทำให้หันกลับมามองให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวมากขึ้นชาวมาเลบางคนถึงกับบอกว่าเป็นภาพยนตร์ที่ดีที่สุดในปี 2024 และเนื่องจากเป็นหนังไทยที่สร้างความประทับใจให้กับผู้คนเป็นจำนวนมากที่ได้ชมและทุบสถิติรายได้ในหลายประเทศในภูมิภาคอาเซียนไปแล้วทำให้คนไทยบางคนอดเป็นห่วงไม่ได้ว่าจะมีบางประเทศมาทำหนังก๊อปปี้เลียนแบบหลานม่า ครับนี่ก็เป็นข่าวดีของหนังไทยเรื่องหลานม่าที่ยังคงเดินหน้าสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมเป็นจำนวนมากอย่างต่อเนื่องต่อไปเรียกว่าเป็นหนังไทยอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้คนไทยรู้สึกดีใจและมีความภาคภูมิใจกับความสำเร็จของหนังไทยเรื่องนี้และนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่ทางสารพัดสารพันรวบรวมมานำเสนอกันในคลิปนี้นะครับชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับประเด็นต่างๆในคลิปนี้ร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองและร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับมีการใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษาต่างประเทศบางความคิดเห็นอาจจะสื่อความหมายได้คลาดเคลื่อนไปก็ต้องกราบขออภัยและสำหรับคอมเมนต์ที่มีคำพูดไม่สุภาพหรือใช้ถ้อยคำที่รุนแรงต้องมีการปรับเพื่อให้เกิดความเหมาะสมกับการนำเสนอนะครับและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปหากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้รบกวนกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องสารพัดสารพันถือเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้และร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ